ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยอีกเช่นเคย เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ เมื่อนี้กะ วันที่สี่เดินทางมายังแม่ย่าทรัพย์เฮานะครับ เอฟ ซี ขอโชคขอลาภต้นตะเคียนแม่ย่าทรัพย์เนาะครับเนาะ เพิ่นได้มาตลอด เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีโชคผู้เพิ่นเฮ็ดนำ ผู้เพิ่นเคย กราบไหว้บูชาแต่ว่าพ่อไสวกัน มากระแทบทุกงวดแหละครับห่างแน่งวดหนึ่งสองงวดเนาะครับเนาะกลับมาทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ พอดีมีผู้เพิ่นกำลังเสียวน้ำเขียวน้ำแดงไปถวายเนาะเพิ่นสิได้นำมาถวายทุกมื้อนะครับ เอฟ ซี ครับจากปู่คำย่าทรัพย์เฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาแล้วก็สิพา เอฟ ซี เข้าไปขอโชคขอลาภจากทาง แม่ย่าเด้อครับเด้อ เพิ่นกำลังเตรียม อ่า ของกราบไหว้อยู่นะครับเนาะเป็นน้ำผลไม้หลากไม้เดี๋ยวก็สิได้เอา ให้เพิ่นจุดธูปให้ เอฟ ซี ครับ ให้เพิ่นจุดธูปให้เนาะครับเนาะ เพื่อ ขอโชคขอลาภจากย่าเพิ่นจักหน่อย
เทียน
ครับก็ โอ้ทู ถึกน้ำเนาะถึกน้ำเออถึกน้ำถึกหยังมันเลยแห้งแข็งเลยค่ะ
เทียน เทียน
อ่ะจุดเทียนโอ้เพิ่นจุดเทียนใส่ ครับ เอฟ ซี ครับมันก็สิได้ เบิ่ง ไปนำกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ จุดธูปขอโชค
อันนี้ไป
วันที่สิบหกเมษายนนี้ครับ เอฟ ซี โอ้เก่งเว้ย ได้ถวายน้ำแดงน้ำ ครับปู่คำย่าทรัพย์ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังไอ้จุกบ่คือจั่งใดนี่ คือ สอง น้อยๆนี่ไอ้จุกบ่หึ
ไอ้โจกกันละ
โอ้เป็นไอ้จุกเด้อครับที่เรียกว่ามันตัวแทนของปู่คำย่าทรัพย์บ่แม่นเป็นไอ้จุก
ไอ้โจก
อืม นั่นว่าไอ้จุกก็เคยให้โชคเด้
ให้
อืม สู้ไม่คิดจวดเท่าไรเนาะ น้องซื้อหยังเนาะนี่เนาะ
บอกตาไป ชื่อน้องยัง
น้องหยังนี่ล่ะ
น้องบีมจ้ะ
น้องบีม เขาโรงเรียนหรือบ่ลูก
เอาเลยจ้า
อืม โอ้อยู่สั่นปใดเนาะ
อนุบาลจ้ะ
โอ้ตุโอ้อยู่อนุบาลอยู่บ่อันนี้ฮอดกูจักฮอดตัวเลข <laughs> รู้จักเลขยังลูก เลขยัง
ตา
นับถึงสิบบ่ โอ้นับถึงสิบอยู่เนาะเอา เอาอธิษฐานเอาลูกขอโชคขอลาภจากปู่กับย่าเฮา บาดนี้น้องบีมสิจุดธูปให้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ขอนำกับน้องบีมสิจุดธูปตัวเลขให้บุนี้ สาธุปู่ย่าเอ้ยขอโชคขอลาภวันที่ สิบหกเมษายนนี้เด้อ ปีใหม่แล้ว ให้ได้โชคได้ลาภให้ได้เงินไปเล่นให้ได้เหลือกินเหลือทานให้ได้ใส่กระเป๋าอึ้งตึงไว้เนาะ <laughs> ใส่กระเป๋าอึ้งตึงไว้ซื้อนม อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ยเก่งเว้ย
หวัดดีจ้าเนี่ย ขอเลขนะจ้าจ้ะ
เออเออบอกดิเออ
ขอเลขนะจ้า ถ้าเบิ่งเลขหนูเด้อว่า
เออ บอกงานเนี่ยลูกบอก เอฟ ซี เนี่ยว่าขอเลขด้วยจ้า <laughs> อืม
ไม่แล้วเนาะ
อืม อ่ะ
ตัวดีเด้อเด้อยาเด้อ
อืมขอตัวดีขอสามตัวเด้อย่าเด้อ
เอาหมากกับผู้ไม่เกี่ยวน้ำเด้อ
อืม เกี่ยวหมากเกี่ยวผู้ละกัด เขียนตัวเลขใส่ไว้
เด้อยา
อืม
บอกตัวดีเพิ่นเด้อเพิ่นสิได้มาสร้างวัดให้ยา
อืม อืม
ปู่
บอกแน่บอก เอฟ ซี ทุกคนให้ได้เงินได้หลายเที่ยวสงกรานต์กลับมาบ้านหลักให้ร่ำให้รวยให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกคน สิได้มาซอยปู
ให้เพิ่นได้มาสร้างวัดให้เด้อยาเด้อปู่เด้อ
อืม ซอยปูซอยยาสร้างให้มันแล้ว วัดว่าอารามก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ
จ้า อยากเด้อปู่เด้อ
อืมเก่งเก่งเก่งเอาจะเฝ้าไปบ่เบิ่งเลขก่อนบ่ลูก หึถ้าเบิ่งตัวเลขก่อนแม่นใกล้สิออกมานี่
มาแล้ว
ออกมาแล้วอือตัวใดลูกตัวใด
มาแล้ว
เลขหยังลูกออกมา หึ
เบิ่งเลขดู
เลขอีหยังออกมาแล้ว
บีมเบิ่งตัวใด
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้จังไดบ่รู้จักเลขเลยบ่
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลขหยังลูกออกมาตัวแรกเอาเห็นตัวแรกเลขหยัง
อืม
อืมเอาเบิ่งดูเลขตัวใด
บีบบีบเขาเขียนเลยสิ ตัวยัง ตัวยัง บีบบีบนับดู
อืม
อืมเรียกยัง
อืม เลขหยังลูก เลขหกโอ้ใส่แล้วมันเป็นเลขหกแล้วบ่
เลขหกแล้ว
หกแล้วโอ้หกแล้วตัวนั้นนะแม่นอีหลีตัวนั้นนะ อืม
เดี๋ยวพี่
อืม น้องน้องบีมบ่ติ น้องบีมบอกตัวแรกแล้วเป็นหกว่าซั่น เอฟ ซี ครับ มาลุ้น ตัวต่อไปกับน้องบีมเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นเลขอิหยัง ว่างามถึงเลขหกงามแท้ เนาะ อันจุดธูปนี่บ่
จ้ะ
โอ้
แต่ว่าไม่ได้ซื้อดอกจุดจุดขอแล้วสิซื้อปูบอกขอก็เลยขอ
อืม
แต่ว่าอั่นบ่ได้ซื้อแต่มันออก
เออ
งวดนั้น
อืม เลขออกศูนย์แปดเลย
จ้ะ
อืม อืม
งวดมันออกศูนย์เจ็ดนั่น ออกศูนย์เจ็ดนั่นก็ก็ได้อยู่เด้ศูนย์เจ็ด
เออ ซื้อบ่บัดนี้
บ่บ่ได้ซื้อ
<laughs>
จุดซื้อปูแล้วบอกขอก็ขอ ขอแล้วก็ไปบอกแล้ว
เออ
แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อ
เออ บ่มักติคือจั่งใด
บ่อยากซื้อแหมมันบ่ค่อยมักเท่าใดเลย
อืมเออเป็นเป็นบ่มักไปเลยว่าติ
เรื่องดวงก็บ่ค่อยมีนำเลขจังซี้นะ
บ่แม่นเจ้าของมีดวงอยู่เจ้าของคิดไปเองว่าบ่มีนำ ที่จริงจุดจุดธูปนี่ได้อยู่ตลอดอยู่บ่อู้เลขหยังเนาะบาดคือหัวกลมๆหึเป็นเลขหยังเนาะอีหล่าหัวกลมๆ
บีมตัวใดบีม
อีหล่ะ หึตัวใดลูกเลขหยัง มันคือตัวใหญ่แท้ลูก ฮะ เลขศูนย์โอ้เป็นศูนย์อีหลีอะ หกศูนย์แล้วหกศูนย์หยังน้อเนาะ อืม เบิ่งหกศูนย์หยังน้อเอา
บีมลูกขวด
เอฟ ซี เบิ่งนำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เบิ่ง ใกล้แล้วใกล้สิเบิดแล้ว
ซื้อก็ซื้อง่ายเด้
อืมเลขสิซื้อง่าย
ซื้อศูนย์หกศูนย์เจ็ด
แม่น
ไปรวดแล้ว
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหกเจ็ดตัวเก่าอีก หกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดโอ้ยคือหลายแท้หลัง
ซื้อซะ
มันคือกันเบิดแหม หมุนหัวขึ้นหัวลงแม่นบ่เลขเจ็ดบ่ มันคือเป็นหัวกลมๆกันว่าเลขเจ็ด
ก็จังว่า
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดโอ้ยลาว่าเลขเจ็ดว่าซั่นว่า
แม่นี่บอกบีม
แม่น
อืม เอา เลยอีกสุดท้าย น้อยหนึ่ง อีกน้อยหนึ่ง
เป็นบ่สัตว์เนาะเป็นเงา
เออเป็นเงาเงาเป็น ทึบๆจักหน่อย นะ เอฟ ซี กับบัดนี้ น้องบินก็ว่าหกศูนย์เจ็ดเห็นแล้วเอามาเบิ่งอีกล่ะมาเบิ่งอีกรถเลขตัวใดลูกสุดท้าย เอาเบิ่งให้ตามดูว่าตัวเลขตัวใด แม่นบ่ลูก ใกล้สิเบิดแล้ว
แม่นบ่บีม ตัวใดบีม
ตัวใดลูก
เจ็ด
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 ชัดเจนเลย เอาดำปึ๊ดหมดสุดท้ายบาดนี้อึ๊บโอ้ยแม่นอีหลี เอฟ ซี ครับเป็นเลขเจ็ดคืออีหลาวาอีหลี หกศูนย์เจ็ด แม่นบ่ลูก เอาว่าว่าดังๆให้ตาฟังดู
หกศูนย์เจ็ด
วางแห้งวางแห้ง
หกศูนย์เจ็ดเอาลองแห้งว่าใกล้ๆไม่ลูกว่าใกล้ๆไม่
วางแห้ง วางแห้ง
หกศูนย์เจ็ด
หกศูนย์เจ็ดโอ้ยอีหลาว่าหกศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาบาดนี้ก็ ชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี อ่า อ่า ชัดเจนแล้วครับ เอฟ ซี ครับอีหลาว่าบอกหกศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ เอฟ ซี ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออน่ะโอ้ยครับ น้องบิมนะครับเนาะบอก บ๊ายบายกลับบ้านแล้วสันว่า เอ้า ผมอันนี้ก็ตัวเลขที่ได้มาจากการจุดธูปของน้องบิมนะครับจุดให้มื้อนี้เป็น หกศูนย์เจ็ดนะครับเด้ออยู่ที่ ปู่คำย่าทรัพย์ของเฮาครับ เอฟ ซี ครับ ครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิป ของพ่อไสวพารวยกับจงร่ำจงรวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัตินะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็น อยู่นี่ก็สิบ่เป็นหกเป็นศูนย์หกเจ็ดบ่ครับนี่ครับเลขศูนย์ กลมนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็เลขหกเลขห้าบ่ครับนี่ นี่เลขเจ็ดครับ เอฟ ซี นี่ นี่ครับเห็นบ่ ห้อยไม่แตกนะครับแล้วอันนี้ก็ห้อยมันแตกครับ เอฟ ซี ลูกๆไปเบิ่งบ่แม่นว่า มันสิย่างอันนั้นนะครับเด้อ เอฟ ซี เอา ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ